นะนะนะเข้ามานะ
ดีวะ
ไม่ไม่มะลิมะลิร่างนี้คือปล่อยเขาเต็มที่เลย ถ้าเป็นมะลิโม๊ะอะ
ไม่ยอมใช่ไหมคะไม่ยอมใช่ไหมคะ
ถูกครับไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยตะกี้กูเห็นตำรวจมาเตาะมะลิเว้ย
เดี๋ยวนะ
ใช่แล้วมะลิก็เล่นด้วยแบบโหถึงพริกถึงขิงเลยมีแบบ มีเต้นแบบลูดกันแบบยับเลยอะว่าว่าไงครับ
ผม อยากเออ อยากประมูลเพลงแก๊งอะ
ประมูลเพลงแก๊งเหรอ
ใช่
เฮ้ยได้อยู่นะ
แต่ผมทำเองนะ
ทำยังไงบ้างครับทำยังไงบ้าง
ข้างนอกก็คือผมเดี๋ยวผมจัดการเองข้างนอกแต่ขอประมูลเป็นเงินข้างในอย่างเดียวครับ
เฟี้ยว ลบเลย
โอ้ก็อยาก enjoy อยู่นะแต่ช่วงนี้เวลางานนะ
บ้า
นี่คนนี้ โอ้โหลีลาคนนี่น่าหลงใหลจริงๆนะครับ
โอ้โหใครๆก็ว่าอย่างนั้นค่ะคุณตำรวจค่ะ
สุดยอดสุดยอด แต่คุณมารีสู้ผมหรือเปล่าครับ
หืม ไปถึงสู้อะไรคะ
ผมผมเด็ดกว่าดิ
โอ้ยกูเหลือเชื่อจริง
โอ้ my god
เหลือเชื่อจริง
โอ้ยคุณตำรวจมาริยอ
โชว์พี่มารีโชว์โชว์เข้าไป
โอ้ยมาริมาริสู้เขาไม่ได้
ผมอ้าดูให้ด้วยเนี่ยเป็นไง อืม
คนห้าสิบดวงครับอัศ
ท่าเด็ดมาแล้ว
สวัสดีภาคภูมิ
ท่าเด็ดมาแล้ว
โอ้โห
องศานี้ไม่ดีเลยอ่ะ
ดูดี
น้ำไม่ห้ามเลยเหรอนะ
นะ
น้ำไม่ห้ามพี่มารีเลยเหรอ
นะนะนะเข้ามานะ
ดีวะ
ไม่ไม่มะลิมะลิร่างนี้คือปล่อยเขาเต็มที่เลย
อุ้ย
ถ้าเป็นมะลิโม๊ะอะ
ไม่ยอมใช่ไหมคะไม่ยอมใช่ไหมคะ
ถูกครับไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เหี้ยเลยนะ
คือบอกอะไรคะ
คุณตำรวจมันนี้ก็
เอาสู้ได้แค่นี้เหรอสู้ได้แค่นี้เหรอ โอ้สู้กันได้แค่นี้เอง
สู้ได้แค่นี้เหรอ
มาริอย่ายอม
หนิ่มจริงๆเลยหนิ่มจริงๆเลย
สิบหกโลครับ
แป๊บนึงนะคะน้ำมาริจะไม่ยอมให้เขา เอาความมั่นใจของมาริ ไปจากตรงนี้เด็ดขาดค่ะ
ครับ
ผมก็ไม่ยอมมั้ง
คุณตำรวจ คุณตำรวจทำแบบนี้มาริคงต้องงัดไม้เด็ดของมาริแล้วล่ะค่ะโดยการร้องเพลงให้กับคุณตำรวจฟัง
คุณเดี๋ยวลองโชว์หน่อยครับ
ร้องโชว์หน่อยเหรอคะ
ครับผม
ได้
คุณตำรวจกระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
เอา เอาเพลงไทยหรือเพลงเกาหลีคะ
เอาเพลงเกาหลีดีกว่าครับผมเป็นคนแบบโอป้า
เท่าไหร่นะ
เอาโอป้าเหรอคะโอป้าสลางเฮนะคะโอเคค่ะแป๊บนึงนะคะ
ขอประกอบท่าทางด้วยได้ไหมครับผม
ได้เลยค่ะนะแป๊บหนึ่งนะมาริขอคิดท่าเต้นก่อนโอเค
อ่าน้าศิลาคะ
ครับ
พูดเลยพูดเลยไม่ต้องพูดเลย
แมมบ้าขอคุยส่วนตัวค่ะ
รอบได้ครับ เอ้ยถ่ายรูปลงทวิตด้วย
แมมบ้าอย่างนั้นเหรอ
ค่ะแมมบ้าขอติดต่อคุย
เอวาออกมานี่เอวามาช่วยพี่คุยหน่อยเอวา
อยู่เนี่ย
จะเหมือครับเอวาน่าจะเหมือ
เมื่อเมื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแมมบ้า
นี่นี่นี่นะอยู่
ขาวมากเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่ผมอยู่นี่
อ๋อ
ไปแล้ว
อันนี้อันนี้บอกได้เลยไหมครับ ไอ้เรื่อง
ผมมีคอนเทนต์มาเสนอครับนะ
อะไรนะครับ
ผมมีคอนเทนต์มาเสนอฮะ
อ่าจัดมาเลยครับผม
ประมูลเพลง
แมมบ้าไปไหน
แก๊งฮะ
แมมบ้าไปไหนอะ
ผมอยู่นี่
ตัวหายอ๋อเจอแล้วอ่ะ ว่าว่าไงครับ
ผม อยากเออ อยากประมูลเพลงแก๊งฮะ
ประมูลเพลงแก๊งเหรอ
ใช่
เฮ้ยได้อยู่นะ
แต่ผมทำเองนะ
ทำยังไงบ้างครับทำยังไงบ้าง
ข้างนอกก็คือผมเดี๋ยวผมจัดการเองข้างนอกแต่ขอประมูลเป็นเงินข้างในอย่างเดียวครับ
เฟี้ยว ขั้นตอนยังไงบ้าง
จะมีคนสนใจไหมอ่ะ
มีมียังไงมี
อันนี้ความคิดดีเลย
ก่อนหน้านี้มีคนติดต่อแมมมาเยอะครับแต่ว่าแมมอ่ะไม่ได้รับทำแล้วพอแมมเขาแบบอยากทำให้สักหนึ่งแก๊งแต่ว่า ก็เลยบอกว่าเอองั้น ทำแบบนี้ไหมก็เลย
เนี่ยเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเราบอกเลย
โหรวยใจห่าเลยนะอย่างนั้น
เปิดประมูลเออเปิดประมูลเพลงแก๊ง
หาเงินเล่นเหมือนกันครับวันนี้
แพ็คจะสิบ
ไม่ได้เล่นแก๊งก็เล่น easy
ไอ้ดึ๊บ ไอ้ดึ๊บมึงเอามานี้
เอา
เฮ้ยอันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้เลยได้เลยเฟี้ยวเลยครับเฟี้ยวเลย
กูเสยไม้มึงแน่แค่นั้นแหละ
พี่พี่เอาดิเอาดิเหมาเหมาให้หน่อยเหมาให้หน่อย
กลัวจะไม่มีแก๊งเอาด้วยดิ
แต่ชื่อ
คุณเชื่อผมเถอะ มีแต่คนรออยู่
ไอไอทีเคก็ได้ชื่อทวิตมึงอ่ะน่าอยู่
และผมพร้อมแล้วผมขอแก๊งเดียวแบบเงินถึงๆแค่นั้นเอง
แก๊งศิลาได้ไหม
แล้วไปเซิร์งมันมา
เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน
ประเทศก็ได้นะจริง
เดี๋ยวเอางี้แล้วกันวันเนี้ยวันเนี้ยเขาเขาต้องให้คำตอบทีละคนใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอาผู้ช่วยเข้าไปด้วยคนหนึ่งแมมบ้า
ข้าวของนี้รถหน่อยครับนะ
แล้วเดี๋ยวเราก็เราก็บอกเขาเลยว่าเราพร้อมวันไหนจะประมูลวันไหนอะ
ตอนนี้
ตอนนี้พี่นี่คุยอยู่
คือเนี่ยผมได้หมดเลย
โอเคเซิร์งมันมา
บอกวันผมมาก็ได้ครับ
เอาพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้กี่โมง
สองทุ่มสามทุ่มได้หมดเลยครับถ้าไม่ติดคิวนะ
งั้นพรุ่งนี้สามทุ่มแล้วกันเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวนัดประมูลให้เลย
เป็นไง
ตำรวจมาเบิกเพลงนะคะเมื่อเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้ค่ะ
ประมูลเพลงแก๊ง โดยแมมบ้า
ประมูลอะไรนะเพลงแก๊ง
เออ
คนฟังนี่กำไรล้วนๆได้เพลงฟังเออ
เพลงแก๊งคือแมมบ้า
มายาลาบเลยนะเว้ยมายาลาบนะเว้ยเฮ้ย
อ้าวอ๋อก็จะแต่งเป็นชื่อนั้นให้เหรอคะแล้วไง
ใช่ถูกต้องครับ
อุ้ยดีก็ดีนะคะ เฟี้ยวๆเลยอ่ะ
นี่ทำแค่เพลงเดียวเหรอครับเนี่ย
เพลงเดียวฮะ
อ๋อโอเค
ใจทำให้สภาไหมครับ
อย่าดีกว่าเดี๋ยวเขาเหนื่อย เขาเล่นของเขาอย่างนี้เลยดีแล้ว
ให้ประเทศก็ได้
สภาประมูลด้วยได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
นะ
ถ้าใครจะแพ้
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดประมูลตรงนี้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าสมมติแมมบ้าอยากได้เงินข้างในเพิ่มแล้วอยากทำให้ประทงประเทศอะไรเงี้ยก็เรายินดีจ่ายครับแต่ว่าให้เป็นเนื้อเรื่องของแมมบ้าพรุ่งนี้แล้วกันแล้วเรื่องอื่นเราค่อยมาว่ากัน
ให้เป็นเนื้อหมูได้ไหมช่วง
สามทุ่มนะครับสามทุ่มนะแมมบ้าเดี๋ยวบอกให้วันนี้
ได้ครับพรุ่งนี้
ได้เลยครับได้เลยครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวสู้ๆครับขอให้รวยๆนะครับรอบนี้ว่ารอบรอบนี้เอาเลสโตกูบอกเลยน่าจะมีห้าหกสิบล้านอ่ะ
โอ้โห
นี่แมมรอคุยอยู่ด้วยนะ
สภาครับมาคนออกแก๊งครับ
จะเจอ
ไม่ให้ครับ
ไอ้บุ๊มา
ทางนี้สิ
ใคร
นะดำหรอ
หยอกหยอกหยอก
ไม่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 นี่ไอ้เฮียนี่กูกูเอาออกเองไอ้สัตว์เนี่ย
เฮ้ยนะผมยอม
ไม่ไม่มึงพูดแล้วมึงก็ต้องทำ
ไม่ผมยอมผมยอมผมยอม
เมื่อกี้เห็นเรียกอยู่
อย่าเลย
ไม่เรียกน้ำกิน
เอาเหรอ
ลาไม่
เอาไปไปไปปอนไปปอนเอา
ไม่ไม่พี่สวนไม่
ข้าวนี่ว่ามึงไม่เอาข้าวมา
เดี๋ยวนะอ่ะคืนก่อนคืนมันก่อนเอาอ้วนว่าไงครับติดต่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อก็น้าให้คำตอบไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าให้เข้าไปคนเดียวนะผู้ติดตามอยู่ข้างนอกครับ
ครับให้อ่าให้เข้าไปข้างในเลยใช่ไหมนะ
เข้าไปรอเลยครับผมแล้วก็ประกาศด้วย
เอามา
มากันได้แล้ว
เอามาทยอยให้คำตอบบางแก๊งแล้วนะพี่
คือ
ให้แล้วก็ไป
คือพี่บอกว่าให้คุยพร้อมกัน
คำตอบทีละคนไหมไอ้โจมันทำตารางให้แล้วเราก็แค่ติ๊กติ๊กแล้วเขาก็ไปได้เลย
คือเราจะให้เขาฟังพร้อมกันเพราะเขาจะได้รู้ด้วยว่าความคิดเห็นของคนส่วนมากเป็นยังไง
โอเคงั้นให้เขาไปรอโอเค
งั้นก็ประกาศใหม่
มันแล้วไม่งั้นกูจะนัดทำไมสองทุ่มครึ่งไอ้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 ส้มเอ้ยชื่ออะไรวะกูลืมชื่ออะไรนะ
ออร่าป่ะ
เออออโรล่า
ออโรล่า
เฮียกูเริ่มเบลอร์แล้ว
พี่จะเรียกทุกคนโอซีไม่ได้
กูเบลอร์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 
เดี๋ยวโบเดี๋ยวส้มเดี๋ยวมั่วไปหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวปอนใครก็ไม่รู้เนี่ย
เหมือนจริงเหมือนจริง
กูเบลอร์ใช่ครับมายาลาบครับเบอร์กูเบอร์กูเบอร์ไม่มีแล้วไอซีกูลืมกูเบอร์จัดการด้วยบอกว่าที่จะบอกให้ส่งตัวแทนมาคนหนึ่งอ่ะเพราะว่าจะให้เขารู้ว่าคนในเมืองส่วนมากเขาคิดเห็นยังไงก็ได้เปล่าไม่ใช่มึงเอามารับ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 แบบเขาไม่ได้คุยกันเลยมันไม่ได้เรื่อง
จิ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 กันมันเดอาจำนาตนากัสซาเวกิมิกิมินากิมิกิมินาจิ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 ติมาเดนา
เราไม่ฟังเพลง
นาดอเบซาเวกิมิกิมินากิมิกิมินา
เดินหนีเลยเหรอ
จิจิจินาซา
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยตะกี้กูเห็นตำรวจมาเตาะมาลิเว้ย
เดี๋ยวนะ
ใช่แล้วมาลิก็เล่นด้วยแบบโหถึงพริกถึงขิงเลยมีแบบมีเต้นแบบรูดกันแบบยับเลยอ่ะ
จริงเหรอ
มึงดูในทวิตดิดูในทวิตดิ
เดี๋ยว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 ฉันกำลังรีบไปสภา
โอเคโอเค
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แก๊งอะไรเขาเนี่ย
เอาผมเล่นไล่ครับนะ
อ๋อเชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในเลยครับ
ครับ
ครับ
ตัวแทนหนึ่งตัวแทนหนึ่งคนนะครับ
อะ ปกติมารีเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าแล้ว
ใช่ค่ะมารี
ยังไม่รู้ชะตา อีปิงยังไม่รู้ชะตา อีปิง ว่าอีปิงมาเละกูบอกเลย
เออ
กิมมี่กิมมี่นากิมมี่กิมมี่นาจิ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 กันมา
ใช่เดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะให้แมมบ้าพูดครับ
แล้วเนาะ
กิมมี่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 นา จิกันมาจะมาจะกันมานากันมาแซ่เว
อีปิงอ้วกแน่กูบอกเลย
กิมมี่กิมมี่นากิมมี่กิมมี่นา
Yeah.
กิมมี่
Yeah. Yes.
เจ้าเชื่อในเรื่อง เจ้าเชื่อในเรื่องสภาทำให้คนปัญญาอ่อนบอ
อันนั้นพญานาคไหมอะพี่
สงสัยกูกูจะปล่อยพวกมึงมากเกินไปไหมเนี่ย เฮ้ยสแนปก็อต ซับหลุด ดีครับกดดาวยี่สิบดวงครับสมัย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่ได้ก็เข้าร่วม
เย้ เย้
ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ค่ะแบบนี้
แซ่เว
เย่
จบเพลงอ่ะ
เย่
วู้
โอ้โห
เย่
แซ่เว
โอ้โห เฮ้ยอะไรติดคอเมื่อกี้อะไรติดคอเมื่อกี้อะไรติดคอเมื่อกี้อะไรติดคอ
หายใจไม่ออกวะเนี่ยหายใจไม่ออกวะเนี่ย
อะไรติดคอ
Give me give me now give me give me now give me now come me now yeah yeah yeah
อย่าแปลกใจครับใครเป็นตัวแทนเข้าไปด้านในเลยครับอย่าแปลกใจครับ
เข้าไปด้านในเลยครับ
ครับผม
หนึ่งคนนะแก๊งละหนึ่งคน
อ๋อได้ครับไอเบออกมาเบ ตัวแทนนะครับตัวแทนนะครับ
โอ้ย อะไรเนี่ย
โอเคเป็นไง
เรียบร้อย
ยอดไปเลยค่ะคุณมาลี
เลิศ
อะไรนะคะ
ยอดไปเลยค่ะ
กูว่านะ
มารี The Musical ค่ะ
ว่านะไอแรปมึงเชื่อไหม เดี๋ยวเจ้าของร่างจริงมานะมึง
ใช่ใช่ใช่
ปวดหัวต่อ story ยาวไอ้เหี้ย
กูต้องเล่นยังไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอร่างจริงเข้ามาก็แกล้งๆเขาถามถามถามเขาหน่อยนะคะว่าเขาอ่ะร้องเพลงเกาหลีดีมากเลยนะโอเคนะ
เออแบบให้พี่มารีร้องเพลงเกาหลีให้ฟังทุกวันเลย
ไม่หรอกมันเข้ามามันน่าจะเคลียร์ยาวแหละเพราะว่าเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว
อ่ะจริงเหรอนะเรียบร้อยแล้วเหรออ้าวกรรม
ได้ปูไว้ให้แล้วก็เตรียมตัวแล้วกัน แล้วมันมากี่โมงแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวน่าจะต้องไปปลุกแล้วค่ะนะ พอดีว่าวันนี้เขาเรียนญี่ปุ่นมาแล้วเขาเพิ่งเลิกสี่โมงแล้วเขายังไม่ได้นอน
โอ้โหงั้นจะปลุกเลย
ให้เขาไปพักนิดนึง
ให้มันพักยาวๆไปเลยดีกว่า
ที่จริงก็ควรนะคะเพราะว่าถ้าสมมติมันมันแบบเดือดจริงๆน่ะต้องต้องละแต่อันนี้คือมาใครแค่ให้กับ สภาทุกคน ใช่มากิมิกิมินากิมิกิมินา
เกมิเกมิเกมิเกเหมือนกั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 น
อ๋อ
กันอะไรกัน
เฮ้ยเจปาจินนะเอ้ยเอ้ยเอาว่ะ
รั่วรั่วจัด
โอเคดีจาคิโยอีจะซีเดนมาดิซีเดนมาดิมาดิมาดิเอเดไฟ
เฮ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้เอเดไฟ
ไป
กัน
เฮ้เฮ้เฮ้จีเกดานีนะฮงเฮฮูปะเฮยฮัชฟิสไซส์เบสบิสเบสไปกิโปบิสโป
ไปกัน
เฮ้เฮ้เอเดไฟ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงหอบแดกเหรอไอ้สัตว์ฮะมึงโอ้โหเหี้ยอะไรเหมือนกอริลลาตอนกำลังจะแดกกล้วยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรล่ะ
เอาเอาเพลงติดลิขสิทธิ์เพลงไหนที่อยากให้มาเลยร้องอีกไหมฮะ
เอาเพลงใหม่แบ็คพิงได้ไหมคะแม่
ได้แบ็คพิงใช่ไหม
ใช่
อันนี้เลยอันนี้เลยมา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 ละมาละมาเพลงที่เธอทุกคนต้องรู้จัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาต่อเพลงแต่ว่าเตรียมตัวได้แล้วไปเตรียมตัวได้แล้ว
เหรอเตรียมแล้วเหรอ
เตรียมตัวได้แล้ว
เวลาแล้วค่ะ